เป็นเรื่องราวที่ได้รับความนิยมแล้วก็มีเขียนบันทึกไว้
มันคล้ายๆของไทยนะ
ก็จะมีแบบว่ามีเป็นศาลเจ้าแล้วก็มีภูเขาเขาก็ตั้งชื่อว่าภูเขามู่หลานแพ็กเกจเธอ
แม่
อ่า
มันแม่
คือตอนตอนปาดไปเนี่ยแบบกรีดหนังเลยแบบเลือดซิบเลยเจ็บมากปลารส
แอปเปิ้ลสตรอเบอรี่แล้วก็มี
นี่เลยนี่เลย นี่อะไรวะนี่
ขาวขาวน่ารักน่ารักอ่ะจะ free form อยากทำอะไรก็ทำนะคะ
เออถ้าจะด่ายังไงก็เบาๆนิดนึงนะคะเพราะว่า
เออ มีคนอ่อนไหวอ่ะ
We gonna take it, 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 gonna take it to the top. I'm gonna take it to the top. I'm gonna
Major Free Form
take it to the
นี่ขึ้นมานั่งข้างบนเป็นเพื่อนหน่อยแม่
อ่ะมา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 ขึ้นมา
เออ
ได้ใช่ไหม
เออ
ไม่ไม่หล่อนไม่ต้องขึ้นหล่อนนั่งเหมือนเดิม
ขึ้นได้ข้างบน เอ้า
เฮ้ยเดี๋ยวสิสงสารน้อง
ทำไม ทำไมกัน บูลลี่อย่าบูลลี่น้องไม่เอาอย่าบูลลี่น้อง
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาลูก มาเมากันเร็วคุยเรื่องมู่หลาน
กำลังมาน้องกำลังมาน้องจริงๆเออ
มันกำลังมามันกำลังมากำลังจะได้ฉายแล้วค่ะหลังจากเลื่อนมานานคือเวอร์ชันนี้เนี่ยนะคะก็เป็นของดิสนีย์ไงแล้วก็ดัดแปลงมาจากนั่นแหละแอนิเมชันเอาจุดกำเนิดของมู่หลานเลยนะจุดแบบ
อืม
original เลยเนี่ย
ว่าไปค่ะ
ไงครับคุณน้อง
มู่หลานเนี่ยนะคะก็เป็นลำนำนิทานพื้นบ้านนะคะ
อืม
ของจีนก็มีกำเนิดมาตั้งแต่สมัยประมาณแบบราชวงศ์ฮั่นไม่ได้สร้างมาจากเรื่องจริงนะมู่หลานไม่ได้มีตัวตนจริงอ่าแต่ว่าก็เป็นเป็นเรื่องราวที่ได้รับความนิยมแล้วก็มีเขียนบันทึกไว้มีการเล่าต่อๆกันมาอะไรเงี้ยใช่ไหมแล้วก็คือเรื่องราวเนี่ยมันตรึงใจเพราะเป็นเรื่องราวของวีรสตรีใช่ไหมที่เป็นแบบหญิงแกร่งที่ยอมแบบปลอมตัวเป็นชายออกไปสู้รบแทนพ่อ
อ๋อ อืม อ่า มันมันคล้ายๆของไทยนะ
อะไรคะ
หรือโยไทยน่ะ
เออ
เออจะมีความแบบว่าแบบเป็นแบบผู้ชายแล้วก็ไปออกรบอะไรอย่างเงี้ย
เอออะไรประมาณอย่าง
เอออะไรแบบ
เออ
นั้นประมาณอย่างนั้น
ก็จะปลอมแบบแข็งแกร่งกล้าหาญกระเทยก็กรีด
ใช่ใช่
เออก็เลยก็อินไง
ค่ะกระเทย
เออซึ่งเขาก็บอกว่ามันก็จะแบบอ่าอันนี้ก็จะมีที่มามีกำเนิดมาจากเมืองอู่ฮั่นค่ะมณฑลเหอเป่ยที่
เออ ตายละ ตายละ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเกี่ยวข้องกันขนาดนั้นเลยเหรอ
จีนนะคะ ไม่ก็บอกก็เหมือนว่าก็บอกในตำนานก็เขียนว่าแบบมู่หลานเนี่ยก็เป็นคนที่เมืองอู่ฮั่นไงที่เหอเป่ยแล้วรู้เปล่าว่าเรื่องจริงนะที่มณฑลเหอเป่ยเนี่ยก็จะมีแบบว่ามีเป็นศาลเจ้าแล้วก็มีภูเขาเขาก็ตั้งชื่อว่าภูเขามู่หลานที่ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เขาไปเที่ยวกันน่ะก็เหมือนเอาตำนานมาสร้างเป็นเหมือนแบบสร้างเป็นเหมือนสถานที่ท่องเที่ยวสร้างเป็นเหมือนแบบเป็นแบบศาลเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรต่างๆอย่างเงี้ยซึ่งตอนนั้นนะเวอร์ชันแอนิเมชันตอนนั้นนะนะเสียงร้องที่แบบร้องในเวอร์ชันการ์ตูนนะนะก็จะเป็นเลียสลองกาที่เป็นแบบนักร้องดังชาวฟิลิปปินส์ใช่ไหมที่เป็นแบบเสียงเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์เลย
อ๋อ อ่าอ่าอ่า อืมอืมอืม อืมอืม อ่า
ตอนที่นางอ่ะจะต้องมาหาแม่สื่ออ่ะ
อืม
รู้ไหมใครร้อง
อ๋อ เชฟป้อม
ใช่
ฉัน
ใช่
ฉันเพิ่งจะรู้จริง
ถามจริง
ใช่
ฉันเพิ่งจะรู้เพราะฉันไปดูใน YouTube ไงที่เขาหมักมาว่าว่าเบื้องหลังเสียงแม่
อ๋อ
ใช่
เสือที่แบบว่า
พี่เราพี่ประกาศชื่อเหรอ
ใช่ใช่ดูนะสิเธอเนี่ยหรือที่จะเสริมสวยอะไรเนี่ยนางร้องเชฟป้อมร้อง
เออไม่ สาวสู้เออ อามวยเอ้ยอะไรนั่นน่ะ
ใช
ถ้ากับคนนี้ก็ลืมไม่ได้นะ
่
ใครคะ
คนที่เป็นเสียงร้องหนึ่งในแบบ แม่สื่ออะ
คือใครคะ
คุณรักเก้า
โอ้ยรัดเก้ามรดี
วันนี้มาปะวันนี้มาไหม
ยืนอยู่หลังกล้อง นางมาด้วย
ก็แซวนาง
ลูกสาว
อ๋อนางก็คือหนึ่งใน
นิดนึ
อ
ง
เสียงลายที่ร้องประ
ใช
่า
่
สานใช่ไหมคะ
เห็นไหมว่ามันมันเลิศมันปัง
ที่แบบโต
ใช่
เออ
ยาเอ้ยฟังข้าว
ใช่
เสียงนางนี่เราก็อยากดูแบบมู่หลานบ้างเพราะว่ามู่หลานเนี่ยโดยเฉพาะคนไทยจะรู้สึกแบบรู้สึกใกล้ชิดเพราะว่าเป็นเอเชียเหมือนกันไง
อ่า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 
ใช่ไหมนอกนั้นจะเป็นแบบฝรั่งฝรั่งอันนี้เป็นเอเชียเหมือนกันแล้วก็จะเป็นแบบวัฒนธรรมจีนสงครามยิ่งใหญ่อลังการแล้วก็รอดูว่าเฮ้ยจะออกมาเป็นยังไง
อ่าถูก จีนอ่า ใช่
แต่ที่แบบน่าติดตามที่แบบเขาติดตามกันคือ casting นักแสดงที่จะได้เล่นเป็นมู่หลานเนี่ยจะเป็นใครซึ่งออกมาเป็นหลิวอี้เฟยซึ่งก็แบบเหมาะสมคือนางก็สวยแต่ว่าจริงๆแล้วตัวจริงนางอายุสามสิบกว่าแล้วแต่นางหน้าเด็ก trailer นี่คือดูเต็มดูกันเลยไหม
อ่า นะเด็ก เลิศมาก
ก็เดี๋ยวเราไปดู
เออ
trailer กันแล้วก็ดูว่าเฮ้ยอี trailer ตัวเต็มตัวเนี้ยตัว
เออ
อ่าอ่าอ่า
ที่มันเพิ่งมาล่าสุดมันเป็นยังไงแล้วแบบว่า
ไม่ที่ฉันอยากดูนะคืออยากดู react ของกระเทยสองคนเนี่ย react ยังไงแบบอะอะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเธอเรามาดู trailer กันอันนี้เป็น Official ซับไทยเลยนะคะคือทำซับไทยมาให้แล้วเพราะว่า
เพราะเออเพราะรู้เดี๋ยวก็เธอจะแปลไม่ออกเนี่ยเหรอ
กลัวกลัวกลัวกระเทยคนนี้ดูไม่รู้เรื่อง
ไม่ได้เราเข้าใจ
บ้า อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่ะดูเลยเอายังอ่ะเริ่ม
จะได้อินจะได้อิน
Do you know why the phoenix sits on the right hand of the emperor?
อ๋อมันเป็นนกเหรอมันเป็นนกฟีนิกซ์แทนเหรอ
She is his guardian,
อืม
his protector.
อืม
สวยสวยสวย
สวยสวย สิ
She's both beautiful and strong.
ก็คล้ายๆชุดในในการ์ตูนอยู่
ฉากแต่งตัว
Your job
เดี๋ยวเดี๋ยว
is to bring honor to the family.
เออ เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูหน้าดูหน้านะ
เน่เน่เน่
เอาแล
ฉันว่ามันก็คล้ายๆ
้ว
กับ
Do you think you can do
อีภาคการ์ตูนแต่ว่าภาคการ์ตูนก็จะแบบโบ๊ะหน้าขาว
อ่า
อ่าอ่าอันนี้ก็โบ๊ะค่ะนี่ไง
อ่าอ่าอ่า
อ่า
คะ อ่าอันนี้ก็จะก็ก็จะเหมือนในการ์ตูนตอนแบบแปลงโฉมไป
เลิศ
อ่าอ่าอ่าเก็ต
แบบไป ไปดูตัว ดนตรีเนาะ
ดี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 
ฉันชอบดนตรีมาก
Citizens, we are under attack from northern invaders.
Their leader calls himself Oricon.
กบลงภายในน่ะ
Fights alongside a witch. No
นี่นี่ไงกง
โอ้
survivors.
ลี่
ยเอ้า
กงลี่ค่ะ
สุดฤทธิ์จังเลยอ่ะ
เป็นตัวร้ายเป็นแม่มด
มาแล้วแล้ว makeup อ่ะ <laughs> การแต่ง
เธอ
การแต่งแบบ
นี่กระเทยนะเดี๋ยวเดี๋ยวพอหนังฉายนะจะต้องเอา
การ <laughs>
liquid liquid มาทาตา
จริงๆต้องมี
เออต้องมีนะแล้วต้องทำมือกรงเล็บนะ
แล้ว แล้วเล็บโอ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
เนี่ยพาเพลิน
ปล่อยผ้า
แก
ใด
By edict of His Imperial Majesty, every family must contribute one man
เอ้า เฮ้ย เหมือนอยู่เหมือน
to fight.
เหมือนเหมือนเหมือนในการ์ตูนอยู่ฉัน
Have you no son?
I am blessed with two daughters.
จำฉากนี้ ได้ที่พ่อมันแบบ
อ่าอ่า
มัดขาแล้วเดินออกไปเออ
มันก็เล่าเรื่องตามนั้นนั่นแหละ เอาแล้วค่ะอ่ะ นี่
นางจะมีฉาก ตัดผมไหม
We must be strong.
มีสิ
This time it will not return.
อ๋อเลิศนะ
อุ้ยขนลุกว่ะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วค่ะ
Loyal, brave,
Brave and True
and true.
เธอฉัน
ที่มาเป็น
โอ้ย
ขนลุก
ที่เป็น
ดีอ่ะ
จริง
Can protect my family.
เพลงก็ ขนลุก
ไปเลยจ้าไปเลยเหรอ
อ้าวเดี๋ยวแล้วฉากตัดผมฉันล่ะฉากที่นางตัดผม
เดี๋ยวสิตอนไปดูในการ์ตูนเอ้ยไปดูในหนังจริงสิ
แต่มันจะมีใช่ไหม
มีมีน่าจะมีแหละ
Ancestors, please protect
ว้าวฟีนิกซ์
ฟีนิกซ์นะคะตัวเบลเลอ ร์เลย
What's your name, soldier?
Hua Jun, Commander, son of Hua Zhou.
We're gonna make men
เมื่อกี้เห็นไหมดอนนี่เยน
out of every single one of you.
อ่า
นี่เนี่ยช่วงรบฝึก
เออ
จริงๆถ้าในถ้าในการ์ตูนจะเป็นเพลงไงตอนฉากรบฝึกอ่ะ นี่นี่ตัวร้ายนี่แปลงเป็นนกเอี่ยวได้งงไหม
The spirit is evident,
ล่ะ
นางก็จะมีเวทมนต์อะไร
but something
ประมาณ
นี่เห็นไหมอันนี้สวยมากถ่ายที่หุบเขาสายรุ้ง
holds you back.
โอ้ยอุ้ยอันนี้สวย
When they find out who you are,
โอ้โห
they will show you no mercy.
นี่
ชอบ
นี่นี่นี่
เออ
เออ
I'm Hua Mulan. I will bring honor to us all.
จบค่ะคราวนี้ต้องลุ้นสถานการณ์โควิดโดยเฉพาะใน
โอ้ยแก ใช่ใช่
ใช่
อเมริกาในเมืองจีนเพราะว่ามันเป็นตลาดใหญ่แล้วก็ดิสนีย์หัวเรือใหญ่ก็อยู่อเมริกาใช่ไหมคือถ้าอเมริกาฉายได้ทั่วโลกก็ฉายได้หมดคราวนี้เราก็ต้องมาลุ้นเราต้องมาสวดภาวนากันค่ะนะคะให้แบบว่าสถานการณ์โควิดทั่วโลกโดยเฉพาะในอเมริกาในเมืองจีนเนี่ยแบบ
อืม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  มันมันคลี่คลายเออ
สงบเรียบร้อยมันคลี่คลายโรงหนังเปิดได้อะไรเงี้ยเขาจะได้ฉาย
ฉันอยากดูแบบ อยากดูมากแล้วด้วยความแบบรอมานานยี่สิบสองปีเธอเธออะไรอ่ะมีซิกอะไรอ่ะ
เออ ก่อน อะไร บ
ขาเข้าของขายของขายของ
ลูกค้าเข้า
ขายของอะไร
เดี๋ยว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 
อ้าว
อุ๊ยแพ็กเกจ
แพ็กเกจเธอ นี่นะคะขายกันตรงๆเลยค่ะนี่ช่วงนี้เนี่ย
แกพี่แก เออ
หน้าหน้าดูสวยจังเลยอะปากก็ดูแดงเลยอะเออใช้อะไรอะ
เออดูดูสวย ไม่รู้เลยว่าใช้ก็สำอางอะไร
Oriental Princess Disney มู่หลาน
อ๋อเลยต้าพิซซ่า
Collection ค่ะ
เอางี้เอางี้เอามาให้เพราะอะไร
ขอตรงๆเลยแต่งหน้าเป็นมู่หลานให้หนูดูหน่อย
เดี๋ยวดูกันแล้วกันค่ะว่าใครเนี่ยในสามคนนี้จะแต่งเป็นมู่หลานได้เลิศที่สุด
อ่า
เอาเมื่อกี้เพิ่งบอกไงบอกไม่พร้อม
ลองดู
กูเนี่ยไม่พร้อมสุดบ้าสามสิบนาทีจะไปแต่งได้
เอาจริงจับจริงจับจริง
อ่ะงั้นงั้นฉันไปแล้วค่ะ
แรงมาก อ้าวเดี๋ยวสิจะไปฉันไปด้วยแล้วกัน
จะแต่งหน้า
แม่เราด้วย ไปก่อนนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปเจอกันค่ะ
ตัวเรานี้อาจจะเป็นเจ้าสาวที่แสนดีไม่ได้ คงจะอายทั้งครอบครัวบทบาทนี้ไม่ใช่ตัวของเรานี่นะ
เพิ่งได้เห็นอาจจะเป็นตัวฉันอย่างทุกวันรอมา คงจะพาครอบครัวต้องเศร้า
ใครกันที่มองจ้องมาสบสายตาไม่คุ้นเคยเหตุใดมองดูไม่รู้เลยว่าคือตัวเรา
ดวงใจไม่อาจซ่อนงำ
ทนฝืนทำใครช้ำเท่า
จะมีไหมวันใดเห็นเงาเป็นเช่นเราที่เธอ จะมีไหมวันใดเห็นเงา เป็นเช่นเราข้างใน
ตอนนี้ลมพัดก็ขนตาปลอมกระดิกอย่างเดียวเลยนะ นี่ไง
อ่า
นี่ไง
เราก็อยากจะนำของเราก่อนเราอยากจะนำเสนอรู้ไหม
อ่ะ
อะไร
ลิป ลิปเขาเลิศมาก
ไหนไหน
เนี่ย
ของใครคะ
ของ Oriental Princess
ไอ้
เออ
โอ้โห ที่เห็นปากช้ำๆอย่างเงี้ยไม่ใช่ตกบันไดแล้วเลือดออกนะคะ
เออ เออ
นี่สีลิปเลยค่ะเอา
เออ
อ๋อ
จริงๆสีลิปแดงกว่าแบบ
สตรอเบอ
เอ
เอ
รี่
อไม่ส่งให้เลย
อ
แดงกว่าสตรอเบอรี่
แม่
อ่ะ
มันแม่โดนสีไม่เลอะเออ
เออ
แม่จะดังมาแล้วแม่จะดังมาแล้ว
ทา ทาโดนฟันไม่ออก ลบไม่ออก
ไม่แล้วสีเนี้ยนะคะเป็นสีที่ได้ inspire มาจากมู่หลานเพราะฉะนั้นทาไปปุ๊บเหมือนมู่หลานเลย
ใช่
ทำไมแล้วเหมือนมูซูไม่เหมือนมู่หลาน
<laughs> มูหลาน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 น้อยเธอของเธอของเธอ
มู่หลานมู่หลานเจ๊เหมือนมู่หลาน
เธอจะนำเสนออะไร
ของฉันนี่เลยค่ะเป็นอายไลเนอร์ค่ะ
อ่า
อ๋อ
นี่เห็นไหมคมแล้วนี่เอามาวาดคิ้วนี่
เออ
ไม่ใช่ว่าเท้าคิ้วอย่างเดียวยังมาว่าตีนผมด้วย
วาดคิ้ว
เออ
นะคะเนี่ยแบบคมมากคือแบบว่าปาดไปปุ๊บสีเข้มแล้วมีไม่ไม่ลอกอืม
อุ้ยแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ เหมือนเลือดออกเพราะว่าอะไรคมมากคม
คมมาก
คมจริง
ปาดโดนแบบ
คือตอนตอนปาดไปเนี่ยแบบกรีดหนังเลยแบบเลือดสิบเลยเจ็บมากเปล่าพูดเล่นมันคือมันกรีดมันคมแล้ว
เส้นมันเส้นมันดีเส้นเส้นเล็กเออ
ไม่เส้นมันคมแล้วแบบตัวแบบหมึกเนี่ยมันออกแบบออกดีไงคือปาดแล้วมันลื่นมันลื่นมันพรึสมันพรึสเงี้ย
อืมอืม ของฉันของฉันเป็นนี่ palette ของ Oriental Princess Collection ของมู่หลานค่ะซึ่ง
เออ ดิสนีย์มู่หลานคอลเลกชัน
ดิสนีย์มู่หลาน Collection ค่ะ
อันนี้คือเปลือกตานี่คือได้มาจาก palette นี้
ดูด้วยดูด้วย
อ๋อช้ำช้ำ
อืม
ชามชาม
อืม
ช้ำ
ชาม
ช้ำไม่ใช่ช้ำ
ช้ำ
จริงๆมู่หลานมันก็จะมีโทนของเขาใช่ไหม
อืม
เออ
แต่ถ้าเกิดจะไป match กับโทนไหน palette ไหนใช้ได้หมดเลย
คือจะบอกว่างี้คือสีเนี่ยของ Disney มู่หลาน Collection เนี่ยของ Oriental Princess เนี่ยคือเป็นสีแบบว่า earth tone
ถูก
อ่ามันออกเอ
คือจะเป็นแบบโทนแบบว่า น้ำตาลส้มแดงก็จะเป็นแดงแบบแดงกำๆอย่าง
อ ใช่แบบ
ใช
เงี้ยคือมัน่ใช้ง่ายไงไม่ใช่เอามาแต่งอย่างเราเนี่ยแต่งออกมาแฟนซีเพราะวันนี้เราต้องแบบเป็นการ์ตูนเป็นมู่หลานแต่
ใช่
ใช
ไปแต่งในชีวิตประจำวันก็ได
่
ได้้
แล้วแล้วก็ได้ความ inner ความเป็นแบบเป็นผู้หญิงที่มีความกล้า
ได้
แต่เออแข็งแกร่งเป็นความเสียสละเออ
แกร่งมีความแบบว่าเออ เอออะไรอย่างงานหน้า
แบบหาญกล้าอะไรอย่างนี้ปลุกความเป็นมู่หลานในตัวคุณอย่างนี้ดิสนีย์มู่หลานคอลเลคชันเนี่ย
อืม เออเหรอ
อืม
มันสุดยอด
จะทำภารกิจเพิ่มค่ะลองอ่าน
โอ้โหภารกิจนะคะสาวๆจงไปตามหาสหายคู่ใจของตนเองมาใครก็ได้ในเมเจอร์
แล้วคนที่ชนะจะไป
Gift set
เนี่ยเหรอของออเรนทัลเหรอ
เซตใหญ่เลย
โอ้โห
แล้วทำไมฉันไม่เห็นได้บ้างฉันก็ต้อง
เออ
ไม่มีไม่มีให้เราเหรอ
ต้องให้ ต้องให้ผู้โชคดีเหรอ
ตายแล้ว เราโขกหน้าซะขนาดนี้นะ
เออแล้วเขาจะกล้าไหมเนี่ย
ไม่ไม่คือเรื่องของเรื่องเขาให้เรามาใช้เราไงนี่ไงนี่ไงนี่ไง
อ๋อคราวนี้เราก็อยากมอบให้กับผู้โชคดีมอบ่ให้กับผู้โชคดีที่มาเมเจอร์รัชโยธินเออ
เราก็ต้องแบบว่า ใช เออ
ฉันอ่านก่อนเลยจ้ะ
ไป ฉันเลงเวลาฉันเลงผู้ชายเลยค่ะแต่เออเอาใครดี
เราไปทำภารกิจกัน
เดินไปได้เลย
ข้างล่างใช่ไหม
ไป
อ่ะงั้นเราไปหาคู่ใจกันเถอะ
เมเจอร์ ชาเลนจ์ สนับสนุนโดย ออเรียนทัล ปริ๊นเซส
อุ้ยเราได้คนมาแล้วค่ะ
สุดฤทธิ์
เออก็คือเป็นผู้โชคดีนะคะที่วันนี้มาดูหนังที่เมเจอร์
ที่เมเจอร์ใช
ใช่
รัชโย่ธิน
ใช่เราก็
ระหว่างนั่งรออยู่เราก็ไปชวนมาแต่ทำไมเธอถึงได้
ใช่เราก็ชวนมาเล่นกิจกรรมนิดนึง
เอาเธอดูหน้าฉันด้วยสวยขนาดนี้แนะนำตัวก่อนดีกว่าไหมแนะนำตัวได้
เธอเธอเดี๋ยวเดี๋ยวฝั่งนี้ก็เป็นผู้ชายค่ะ
ใส่แมส
อ่ะขอแนะนำตัวหน่อยค่ะชื่ออะไรคะคุณน้อง
อ่ะเดี๋ยวเริ่มจากคุณน้องก่อนเลยค่ะชื่ออะไรคะ
ครับชื่อไปครับ
น้องไปนะคะและนี่ชื่อ
อ่าน้องไป
ครับชื่อปอนครับ ชื่อน้องปอน
เอ
ปอน้องปอมาดูหนังเรื่องอะไรลูก
อ
แฟนตาซีไอแลนด์ดูสิรู้ใจกัน
เอ อก็จะ อ่ะเราไปไปนู่นค่ะไปนู่นค่ะ
ไปเลยค่ะไปที่หล่อนเลยค่ะ อ่าน้องหนิง
อ่าโอเคอ่ะแป๊บนึง
น้องไปน้องปอนน้องหนิง
ฉันได้ฉันก่อนเลยขอก่อนขอก่อนเลยจริงๆแล้วเราจะเล่นในหมวดของดาราไทย
เดี๋ยวก่อนเกมให้เราเล่น
โอเค
ไม่ยาก
ทีมฉันไม่แพ้อยู่แล้ว
เราพวกเราจะเป็นคนใบ้ผู้เราเป็นคนใบ้
อ่าทำท่าทำทางพูดได้อ่าใช่แล้วก็ให้น้องทายว่าเราหมายถึงดาราคนไหน
อ่า เออถ้าเกิดใครเนี่ยได้คะแนนมากที่สุดรับไปเลยเป็น gift set นะคะของ Oriental Princess Disney มู่หลาน
ของ
Collection เครื่องสำอางเซ็ตใหญ่
ดีจังอ่ะอ๋อ
ถูกต้อง
เออเนี่ยแล้วน้องผู้ชายได้เอาไปแต่งหน้าเป็นหนุ่ม
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาก็ไม่ให้แฟนเขา
อ๋อไม่ใช่ไม่ เออแต่มูแฟนได้เออ
อันนี้ก็จะไม่ให้แฟนใช่ไหมคะโอเคค่ะ
อ่ะโอเคมาใบเลย
พร้อม
ทีม อาร์ตี้มิว
อ่า งูอ่ะภาษาอังกฤษ
หมดเวลา
หมดเวลาค่ะหมดเวลา
งูภาษาอังกฤษว่าไงงูภาษาอังกฤษว่าอะไร อ่ามีคำท้ายพูดคำท้ายคำเดียว พูดคำท้ายคำเดียวถูกต้องไปถูกต้องอ่ะดีเอาข้ามว่ะ
ต้องเอา
ต้องลงต้องลง
เอาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งสิ
ต่อต่อ
อ่ะรู้จักแฟนมาริโอไหมผู้หญิงแฟนเก่ามาริโออ่ะ อ่ะอันนี้อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะไรอะไรติดผมกิฟอ่ะก่อนหน้าคำว่ามีคำว่ากิฟถูกต้อง ค่ะ
เป่าเป่าค่ะ อ่าข้าม
อุ้ย
โอ้ย
ซูเปอร์สตาร์เมืองไทยชื่อเหมือนคล้ายผลไม้ ผู้หญิง
แอปเปิ้ล
สับปะรดสับปะสับปะรด
แอปเปิ้ลสตรอเบอรี่แล้วก็มี อ่าที่ไปเมืองคานไปเมืองคานบ่อยๆเอาดิโท
ลูกมันฝาแฝดลูกมันฝาแฝด
อ่าใช่ใช่เย่
เธอห้ามพูดอย่างนี้
ผลไม้ผลไม้แอปเปิ้ลสตรอเบอรี่แล้วก็ อ่า องุ่น
ทีมไนโนะ
โอ้โห ข้ามข้ามก่อนเลยข้ามก่อนเลยกูไม่ได้ อ๋อ เนี่ยเนี่ยเป็นแฟนเต๋อตอนเนี้ยใช่ปะวะไม่ใช่เออใช่ใช่เป็นแฟนเต๋อตอนเนี้ยใช่ใช่ใช่
แรงมาก
เอ่อ นางเอกยุคเก่าแบบเก่ามากๆอุ้ย
ไม่ไม่
ข้าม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  อ๋อนี่เลยนี่เลย นี่อะไรวะนี่ที่ที่ที่มู่หลานมู่หลานมู่หลานภาพมู่หลานของไทยเป็นนักพากย์มู่หลานของไทย ใบไม้เรื่องละไม่ใช่ใบไม้ล่าเริงเอ้ยไม่ใช่ใบอะไรวะ เออใบไม้เออเออ ได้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  อ๋ออ่า อ่าอยู่ในเดอะสตาร์เป็นผู้ชาย ไม่ใช่เอ่อเอ่อคู่กับบี้สุกิจคู่กับบี้สุกิจ
บีบีบี
บีเราต้องมี A B C D E F G B เราต้องมี อักษรภาษาอังกฤษ
เอ่อ A B C D E F G
ทีมเอิร์ธออสการ์
เลิก นี่เลย ที่แบบว่าเออเออ พอเล่นฮอร์โมนขาว
อย่าไปช่วยเขาสิ
กุ๊กกิ๊บ
ขาวขาวน่ารักอ่ะ
ไอ้ไอ้ไอ้
ข้ามไปก่อนข้ามไปก่อน
เราได้แน่เราได้แน่
พิธีกรเวิร์กพอยต์พิธีกร
เสียตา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 
ชื่ออะไร
เสนาลิง
รอรอ
เสียตาปัญญา
โน่ป่ะพี่โน่
โอ้โห เลือกข้ามไป เออนักวิ่งอ่ะนักวิ่งอ่ะ
ยูเซนโบยูเซนโบ
ตัวอะไรพูดเองพูดให้หมด
บอดี้สแลม
เออชื่อจริงได้ได้ได้
อะไรวะ เราต้องได้เราต้องได้
เออเออข้ามไปเลย เออไม้คู่กับไม้เป็นพี่น้องกัน
ไม้พี่ลมพร
เป็นพี่น้องกับไม้อ่ะไม้นักร้องอ่ะ
ดูโอ
ดูโออ่ะ
ใหม่ Oriental Princess Disney มู่หลาน Collection ปลุกความมู่หลานในตัวคุณ
และตอนนี้นะคะเราก็ได้ผลผู้ชนะแล้วค่ะชนะไปอย่างท่วมท้นเรียกว่าชนะขาดจริงๆค่ะ
สองต่ออะไร
สองต่อหนึ่ง ก็ผู้ชนะนะคะก็ได้รับรางวัลนะคะจาก Oriental Princess ไปนะคะ Disney มู่หลาน Collection เป็นเซ็ตใหญ่แบบว่าที่เราแต่งกันเนี้ยแต่งเราจะสวยเหมือนเรา มาเลยลูกรางวัล
ไม่เรื่อง
โอ้ยเยอะจังเลย
มอบลงเยอะมาก นี่ ทาแล้วผิวสวยมือสวยมาก
ขอบคุณมากนะ
ทำไมต้องหลอกจับมือน้องด้วย
นิ้วก้อยเกี่ยวอยู่ข้างหลังไม่ให้เห็นหรอก
โอเคอ่ะสุดท้าย
ผู้ชนะค่ะผู้ชนะค่ะ
นี่นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้น้องเขาแต่งเลยนะ
เออจริงๆ
เราแต่งสวยกับเธอด้วย
ไม่เดี๋ยวน้องเขาอาจจะไปให้แฟนก็ได้เออ
เออ
แต่น้องเขาไม่ได้แต่งเป็นมู่หลานนะแต่งเป็นมูซู
จริงๆมันก็มีเยอะกว่านี้นะคะคืออันนี้เป็นแค่ตัวอย่างเนาะจริงๆอ่ะคอลเลคชันของอ่าดิสนีย์มู่หลานเนี่ย
อืม
ก็คือจะได้แบบประมาณสิบกว่าชิ้นเนาะ
แต่ว่าถือไม่หมด
ว้าว
ใช่ถึงไม่หมดแต่ว่าเราเนี่ย
เลิศ เอออยู่ในถุงอยู่ในถุง
เราก็จะให้น้องใช่ทั้งเซตเลยนะคะถ้าไงก็ต้องขอบคุณน้องด้วยที่แบบว่าใช่
ใช่ขอบคุณน้องทุกคนด้วยนะจ๊ะ
ขอบคุณนะคะอ่ะไปดูหนังได้แต่ว่าอย่าลืมนะมู่หลานป่ะอยากดูป่ะ
เอออยากดูมู่หลานไหมคะ
เอออยากดูป่ะ
แหม
เออ
หนังชาวเราอะเนาะ
ไม่ใช่
อ๋อ
มึง
น้องเขามากับแฟน ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
รายการมีแค่นี้ใช่ปะ
เนี่ย
แค่นี้แล้วเหรอ
อะไรละ
อ้าว
มึงเราถ่ายกันตั้งแต่ประมาณแปดโมงเช้า
เออจริง
เดี๋ยวก่อน
ตอนนี้สองทุ่มแล้วนะ
คือแต่งหน้าสี่ชั่วโมงคือแค่นี้ปะ
ๆนะแต่ว่าเราก็ทำทำเพื่อพวกคุณคุณผู้ชมไง
ใช่
อ๋อ
เอออ่ะถ้ายังไงก็แล้วแต่นะคะยังไงก็ต้องขอขอบคุณ
เออเออ
Oriental Princess Disney มู่หลาน Collection ซึ่ง Limited Edition มากๆจากหน้าศพกลายเป็น
อืม
เออน่าสวย
หน้าสวย
ไม่นะฉันไม่ได้หน้าสดหลอดคนเดียว
เอาเหรอเอาเหรอ
เราสวยค่ะ
เอาเหรอ
เฮ้ยเราต้องรักกันหน่อยเราก็ต้องรักกันหน่อย
อ๋อ ซึ่งของอ่า Oriental Princess เนี่ยเขาก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆมาให้เราใช้เนาะซึ่งในการแต่งหน้าครั้งนี้
ใช่ไม่ใช่แค่เซตมู่หลานอย่างเดียวมีแบบผลิตภัณฑ์มากมายเลยใช้ตั้งแต่หัวจรดเท้าแล้วก็โดยเฉพาะหน้าเนี่ยจะสวยม
ใช่ถูกต้อง ถูกต้อง ใช
ล่าสุดคือ่ล้างไตเหรอ
าก
ซึ่ง
ยัง
เอายังเหรอ
ทุกคนเนี่ยก็สามารถที่จะไปซื้อไปดูกันได้นะคะตามที่ช็อปก็ได้อ่าช็อป Oriental Princess ก็ได้
อ่าง เออ Oriental Princess มีสาขามากมายไปหมด
หรือ Limited Edition ขนาดนี้คุณดูที่เว็บไซต์ของเขาได้เลย
นะคะก็คือรักเราชอบเรานะคะก็ฝากกดติดตามในช่องเมเจอร์เนาะแล้วก็ติดตาม
อืม อืม
Major Free Form นะคะกดฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
อืม อย่าลืมนะคะรายการ Major Free Form ก็จะแบบนี้ค่ะคือจะ free form อยากทำอะไรก็ทำนะคะ
เออตามเค
อีเล็กเค
เออ
ตามครีเอทีฟ
เออตามครีเอทีฟ
หรือบางทีก็ตามเราเองอะไรอย่างนี้
แต่ว่าท่านผู้ชมเนี่ยดูแล้วแบบว่าอุ้ยท่านผู้ชมไปเลยว่า <laughs> คือคนดูอะไรอย่างงี้นะคะน้องๆเพื่อนๆอะไรเงี้ยดูแล้วแบบว่าเฮ้ยอยากให้ challenge อะไรอยากให้แต่งเป็นตัวอะไรตัว
ตัว
ตัว
อะไร
อะไรวะ
ตัวอะไร
นะคะก็แบบว่าคอมเมนต์มาได้พูดคุยได้หรือว่าอยากจะด่าก็ได้
ด่าฉันเหรอ
ไม่ไม่ไม่
ด่าที่เธอ
เรา ถ้าจะด่ายังไงก็เบาๆนิดนึงนะคะเพราะว่า
เออ เป็นคนอ่อนไหวอ่ะ
<laughs> เป็นคนหวั่นไหวเป็นคนอ่อนไหว
แป๊บนึงนะแบบ
เออ
ถ้าเกิดสมมติว่าน้องเขา challenge มาเนี่ยผู้สนับสนุนต้องมาแล้วนะ
เออ
ใช่
เออผู้สนับสนุนต้องมา
ใช่อยากให้
สปอนต้องเข้านะ
ใช่อยากให้ challenge อะไรผู้ใหญ่ใจดีคนไหนสปอนเซอร์คน
เออ
เออ
ไหนที่แบบว่าโอ๊ยเนี่ยอยากเอาของไป challenge จังเลย
พวกเราทำได้แน่นอนค่ะแล้วรองว่าของไม่
อ๋อ
challenge เราทำให้สนุกแน่นอน
ถูกต้อง
ทำได้ทุกอย่างค่ะดูสิเครื่องสำอาง Oriental Princess Disney มู่หลาน Collection เรามาแต่งได้สวยขนาดเนี้ยอ๋อ
สวยจริงใช่ไหมไม่แกล้งกันนะ
ที่มองจ้องมา
เพลงนี้จะหลอน
สายตา
ไม่จบไม่จบ
เพลงนี้จะหลอนหูทุกคนไปจนชั่วตราบฟ้าดินสลาย
และอย่าลืมค่ะว่ามู่หลานนะคะภาพยนตร์สุดยิ่งใหญ่อลังการทุนสร้างกว่าสามร้อยล้านเหรียญสหรัฐของดิสนีย์รอรอรอนะคะ
ต้องรอต้องรอ
อ่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเนาะ
โอเคเราพบกันใหม่กับ
ค่ะ
Major Free Form ของพวกเราได้ก็
ไม่ฟรีฟอร์ม
อี พี หน้าจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวดูกันนะคะ
มี อีพี หน้าเนาะ
ต้องมีค่
มี
โอ้ต้อง
ะ
ชัวร์
และ
มีค่ะ
ตอนนี้
แป๊บนึงนะคะทุกคน
อะไรคะ
เราเบาไม่ได้แล้วนะทุกคนคาดหวังนะคะเพราะเปิดเพราะเปิดตัวมาขนาดนี้
คืออี พี
อี พี หน้าคือนั่นแหละจ้างแบบสลิงอ่ะบ้านบ้านริกบ้านริกก็มาแล้วเป็นแบบ
เออ เออ
อ คอยดูนะทุกคน
เออโอเคค่ะ
โอเคค่ะ งั้นวันนี้เราก็ลากันไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ